209นะครับ กรุงเทพบ้านตาคีรอหลีกอยู่นะครับ ลพบุรีนะครับ อ๋อวันนี้4ตู้นะฮะ นี่แหละครับพอถึงลพบุรีคนจะเยอะนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนเยอะมารอรถธรรมดา211กันเยอะนะครับ อย่างที่ถ่ายไปในล่าสุด
ที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะอย่าหลงลืมไว้บนขบวนรถอาจเกิดการสูญหายได้ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสาร รอให้ท่านผู้โดยสารที่อยู่ด้านบนลงมาก่อนท่านค่อยขึ้นใช้การโดยสารอย่าเพิ่งเดินสวนขึ้นไปค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 ขออภัยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่
209 ก็ออกไปแล้วนะครับ นี่นะฮะคนเยอะมาก
112รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสาร